สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมรถบ้านสมชายมีนบุรีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมมีรถที่จะมารีวิวกันอีกแล้ว ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ก่อนเลยนะครับ ที่เห็นอยู่ตรงหน้า Toyota Hilux REVO Smart Cab สองจุดสี่ J M T ปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะครับ คันนี้นะฮะราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะฮะย้ำอีกทีนึงนะฮะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวจุดเด่นภายนอกรถกันก่อนเลยนะฮะก่อนที่เราจะไปรีวิวภายในนะครับ เรามาดูด้านหน้าก่อนเลยดีกว่านะครับ ด้านหน้านะฮะไฟไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดๆนะฮะด้านหน้าคันนี้จะไม่มีไฟตัดหมอกให้นะฮะรุ่นนี้มันเป็นปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะฮะกระจังหน้าไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดๆ ส่วนโลโก้นะฮะไม่มีรอยขูดขีดอยู่ในสภาพดั้งเดิมเลยนะครับ ต่อไปนะฮะเรามาดูในส่วนของล้อกันบ้างดีกว่านะครับ อ่ะเป็นล้อแม็กนะฮะล้อแต่งนะฮะถูกใจสายวัยรุ่นแน่นอนนะครับยางใหม่สี่เส้นนะครับ สภาพด้านข้างโลโก้ยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะไม่มีถอดออกหรือหลุดออกนะครับ อันนี้สำคัญนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ตรงนี้นะฮะไม่ได้อยู่ตรงกระจกนั่นเองนะครับ อ่ะ เรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับ ไฟเบรกด้านหลังนะฮะไม่มีรอยร้าวรอยแตกใดๆนะครับ ไฟเลี้ยวสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เราจะสังเกตได้แต่ด้านหน้านะครับ ว่าไฟมันยังกระพริบกระพริบอยู่นะฮะ โลโก้ด้านหลังนะครับ ไม่มีหลุดหรือถอดออกใด ๆ นะฮะและไม่มีรอยขูดขีดด้วยนะครับ และอันที่สำคัญนะครับด้านหลังนะฮะมีเซ็นเซอร์เตือนนะฮะเวลาเราถอยหลังนั่นเองนะครับ ทุกอย่างอยู่ในสภาพดั้งเดิมนะฮะคันนี้เป็นสีขาวนั่นเองนะครับ ต่อไปนะฮะเดี๋ยวเราไปดูภายในรถกันนะครับ อยู่ภายในรถเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูตรงเครื่องเสียงกันก่อนเลยนะครับ สามารถฟังเพลง เอ็ม พี สาม หรือฟังวิทยุได้หรือใส่แผ่นซีดีได้นั่นเองนะครับ ระบบแอร์นะฮะสามารถใช้งานได้ปกติแอร์เย็นเจี๊ยบแน่นอนนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของเกียร์บ้างดีกว่านะครับ เกียร์เป็นเกียร์ธรรมดานะครับ สามารถปรับระดับได้ถึง ห้า ระดับนั่นเองนะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของพวงมาลัยกันบ้างดีกว่านะครับ พวงมาลัยนะฮะมีแอร์แบ็กด้านหน้านะฮะสามารถปรับพวงมาลัยขึ้นลงสูงต่ำได้นะครับ ต่อไปเรามาดูในส่วนของ หน้าปัดไมล์กันบ้างดีกว่านะครับ หน้าปัดไมล์นะฮะไฟนะฮะก็สามารถใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะฮะฟังก์ชันทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกตินั่นเองนะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันสามร้อยเก้าสิบหก นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน สามร้อยเก้าสิบหก นั่นเองนะครับ ฟังก์ชันทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ ต่อไป ต่อไปเรามาดูในส่วนของกุญแจบ้างดีกว่านะครับ กุญแจเป็นแบบรีโมทนะฮะ แล้วก็เป็นช่องเสียบนั่นเองนะครับ มีกุญแจสำรองให้พร้อมแล้วนะครับ ระบบภายในรถฟังก์ชันทุกอย่างสามารถใช้งานได้ปกตินะครับ เรามาดูในส่วนของกระจกกันบ้างดีกว่านะครับ กระจกเป็นระบบไฟฟ้านะครับ สามารถใช้งานได้ปกติเลยนะครับ และเจ้าคันนี้มีฟังก์ชันพิเศษอีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาเราเปิดประตูไว้นะฮะระบบมันจะเปิดไฟขอทางไว้ให้เองไฟฉุกเฉินนะครับ มันจะเปิดไว้สักประมาณ ห้า วิถึง สิบ วินะฮะ หลังจากนั้นมันก็จะปิดให้อัตโนมัตินั่นเองนะครับ อ่าอาจจะผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะฮะ อ่ะเราดับเครื่องนะครับ ไปดูที่หน้ารถกันนะครับ มันจะเปิดไว้ให้เราประมาณสัก ห้า วิถึง สิบ วินะฮะ แล้วมันก็จะดับไว้ให้เอง มันข้อดีสำหรับเวลาคนที่ลืมหรือว่าไม่ได้ไปกดนะครับ อ่า ระบบมันก็เปิดให้เพื่อความปลอดภัยนะฮะเวลาเราใช้รถอยู่บนท้องถนนนั่นเองนะครับ ข้อดีของคันนี้เลยนะครับสำหรับคนที่ขี้ลืมนะครับ ลืมกดปุ่มไฟฉุกเฉินหรือไฟขอทางนั่นเองนะครับ เห็นไหมครับว่ามันดับไปแล้วนะครับ ห้า วิถึง สิบ วินะฮะเป็นข้อดีของเจ้าคันนี้เลยนะครับ เรามาดูภายในรถกันบ้างดีกว่านะครับ เบาะด้านในนะฮะไม่มีร่องรอยการขูดขีดใดๆนะครับ ภายในรถสะอาดเอี่ยมนะฮะอันนี้สำคัญนะฮะเราได้ทำการฆ่าเชื้อในห้องโดยสารให้เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็ล้างระบบแอร์ให้เรียบร้อยแล้วนะฮะก่อนถึงมือลูกค้านั่นเองนะครับ ภายในรถนะฮะกว้างมากเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับ เรามาดูด้านหน้าเครื่องกันบ้างดีกว่านะครับกำลังเครื่องยนต์อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย ซีซี เป็นเครื่องยนต์ตัว J นั่นเองนะฮะเป็นเกียร์ธรรมดานะครับ ระบบไฟฟ้าภายในนะครับ สามารถใช้งานได้ปกติทุกจุดนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆเลยนะครับ และอันที่สำคัญนะครับ แผ่นเพจและมอกนะฮะยังอยู่ในสภาพดั้งเดิมนะฮะไม่มีการถอดออกใดๆนะฮะและอันที่สำคัญนะฮะ รถคันนี้นะไม่เคยโดนชนหนักมาหรือจมน้ำมาทุกอย่างอยู่ในสภาพดั้งเดิมนะฮะไม่เคยถูกผ่านการทำสีมา สำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่อยากมาดูรถนะครับ ก็สามารถมาดูรถได้ที่โชว์รูมรถบ้านสมชายนะฮะเดี๋ยวผมจะทิ้งรายละเอียดแผนที่ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ หรือถ้าอยากติดต่อสอบถามเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ที่เพจรถบ้านสมชายนั่นเองนะฮะหรือแอดไลน์มาได้นะฮะรายละเอียดอยู่ใต้คลิปแล้วนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องรถบ้านสมชายกันด้วยนะครับ และเราเจอกันในคลิปหน้านะครับผมนะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ